เป็นการก้าวกระโดดที่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันครับเพราะจากทีมที่รั้งบ๊วยออกสตาร์ทแย่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรอีกทั้งกุนซือโดนแฟนบอลไล่ตะเพิดตั้งแต่ต้นซีซั่นอย่างอาร์เซนอลจะขยับขึ้นมาสู่ตำแหน่ง top four มีโอกาส comeback ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี หลายๆ ปัจจัยช่วยให้ไอ้ปืนใหญ่จากทีมที่เป็นยักษ์หลับนะครับตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมหัวตาราง top four ของพรีเมียร์ลีกคงจะเป็นไปได้ดังนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวแล้วมาเล่าเอามาเล่าให้ฟังแหละครับเริ่มจากฟอร์มการเล่นของนักเตะรายบุคคลกว่าอาร์เตต้าจะตั้งตัวกับอาร์เซนอลได้ในปีนี้นะครับต้องบอกว่าเลือดตาแทบกระเด็นเพราะเขาต้องร้องขอให้เวลาได้พิสูจน์ตัวเองทั้งต้องยอมโดนวิจารณ์ว่าเป็นกุนซือหัวสูงไม่ยอมใช้นักเตะซูเปอร์สตาร์ในช่วงทีมผลงานแย่ๆเมื่อสมัยครั้งมีเมซุตโอซิลหรือโอบาเมยองอยู่ในทีมแต่ทว่าหลังมานะครับอาร์เตต้าพยายามตัดนักเตะที่เป็นเนื้อร้ายของทีมออกไปเพื่อสร้างสปิริตที่ดีขึ้นมาใหม่โดยไม่หวังพึ่งพาใครแค่เพียงคนเดียวและมันก็ได้ผลเพราะว่าดาวรุ่งที่รอโอกาสขึ้นมาอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่และเอมิลสมิธโรก็ขึ้นมาแทนที่ได้อย่างไร้ทิฏฐิในขณะที่มาตินโอเดการ์ดคือผู้เล่นคนสำคัญในเกมรุกของไอ้ปืนใหญ่เจ้าตัวมีสถิติการจ่ายบอลแม่นยำสูงมากระดับ 90% ต่อเกมสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนทำประตูค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.4 ครั้งต่อเกมแต่ที่มัน impact กว่านั้นนะครับคือโอเดการ์ดช่วยยกระดับฝีเท้าเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆโดยเฉพาะบูกาโยซาก้าซึ่งการมีอยู่ของโอเดการ์ดนะครับก็ส่งให้2มิดฟิลด์ตัวกลางอย่างกรานิตชาก้าและโทมัสปาเต้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมพัฒนาตัวเองขึ้นมากลายเป็นมิดฟิลด์ร่างทองทันทีเพราะไม่ต้องบุกขึ้นหน้ามากไปได้โฟกัสกับการเชื่อมเกมพร้อมช่วยเกมรับได้มากขึ้นและที่สำคัญคือเมื่อไม่มีซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมนะครับทำให้นักเตะอาร์เซนอลเฉลี่ยช่วยกันยิงประตูตลอดอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเอมิลสมิธโร9บูกาโย9มาตินโอเดการ์ด5กราเบียลมาติเนลลี่5และอเล็กซองลากาเซตอีก4ประตูส่วนแอสซิสต์ของทีมก็เฉลี่ยกันไปครับผมลากาเซต7รอบบูกาโยซาก้า5รอบกราเบียลมาติเนลลี่3รอบคีแรนเทนี่3ครั้งและก็มาตินโอเดการ์ดอีก3ครั้งเห็นไหมครับว่านักเตะหลายคนในทีมนะครับผมเฉลี่ยช่วยกันทำประตูช่วยกันแอสซิสต์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะอย่างน้อยนะครับผมมันก็บ่งบอกถึงทีมเวิร์กไม่ต้องฝากผีฝากใครกับใครสักคนเหมือนที่สมัยหนึ่งอาร์เซนอลต้องรอพึ่งแค่ความเก่งของโอบามายองเพียงคนเดียวเท่านั้น ประเด็นที่ 2 การต่อบอลอันแม่นยำด้วยความที่อาร์เตต้ามี DNA ความเป็นไอปืนใหญ่สูงมากเคยเป็นลูกศิษย์อาร์เซนเวนเกอร์สมัยเป็นนักเตะเคยเป็นมือขวาของเป๊ปกวาร์ดิโอลาสมัยเป็นโค้ชดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับที่พีต้าจะซึมซับการเล่นฟุตบอลที่สวยงามเน้นต่อบอลบนพื้นด้วยความรวดเร็วและแม่นยำแต่ทว่าก่อนหน้านี้การต่อบอลของอาร์เซนอลก็เป็นภัยร้ายฆ่าตัวเองเพราะด้วยความที่อาร์เตต้าจะไม่ให้ลูกทีมโยนมั่วซั่วต้องเริ่มต่อบอลตั้งแต่ในกรอบเขตโทษต่อให้โดนคู่แข่งวิ่งเข้ามาบีบก็ตามซึ่งการตะพึดตะพือทำลักษณะแบบนี้ซ้ำๆนะครับมันก็มีหลายหนมากที่พวกเขาทำผิดพลาดลนลานจนเสียการครองบอลและมีหนักถึงขั้นเสียประตูเสียด้วยซ้ำเชื่อว่าแฟนบอลต้องมีคิดในใจกันบ้างแหละครับว่ามึงโยนยาวบ้างก็ได้ไม่เสียหายหรอกโว้ยอย่างไรก็ตามการต่อบอลบนภาคพื้นดินของอาร์เซนอลพัฒนาขึ้นมากๆการเล่นบอลแค่ไม่กี่จังหวะไหลกันไปตามช่องแนวทางการวิ่งของแต่ละคนรู้ว่าต้องอยู่ตรงไหนต้องไปทางใด มันก็ทำให้การเล่นดูลื่นหูลื่นตาอีกทางนักเตะชุดนี้ส่วนใหญ่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันเหมือนไม่เล่นฟุตบอลกับเพื่อนช็อตบิวอัพจากแดนหลังไม่พลาดง่ายๆอีกต่อไปแล้วมันเนียนตากว่าเดิมมากหลายเท่าการออกบอลจังหวะเดียวแบบแม่นยำมันทำให้พวกเขาสามารถแกะ pressing ได้อยู่ตลอดซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่เห็นได้จากหลายๆเกมที่ผ่านมาล่าสุดก็คือบุกไปตบชนะวิลล่านี่แหละครับ ข้อต่อมาเกมรับไม่เสียง่ายเหมือนเดิม แนวรับเป็นตำแหน่งที่พี่ตานะครับทุ่มทุนลงแรงแก้ไขมากที่สุดเพื่อทำให้หลังบ้านของอาร์เซนอลกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมเพราะว่าก่อนหน้านี้เปื่อยยุ่ยเป็นกระดาษทิชชู่เปียกน้ำดังนั้นจึงเห็นการเปย์เงินแบบมหาศาลมากกว่า100ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์เบนไวท์50ล้านแรมเดล30ล้านโทมิยาสุ17ล้านและกานูโนตาวาเรส 7.2 ล้านปอนด์แต่ทว่าแรกเริ่มเดิมทีการใช้จ่ายเงินขนาดนั้นนะครับมันต้องแลกมาด้วยถ้อยคำรุนแรงตกเป็นขี้ปากชาวบ้านหากได้ยินได้ฟังมารู้สึกทำร้ายจิตใจมากเพราะว่าเม็ดเงิน100ล้านปอนด์กลับได้ตั้งแต่ระดับเกรด B เกรด C มาอยู่กับทีมดูชื่อชั้นแล้วแทบไม่มีใครขึ้นมาแบกทีมได้ตอนช่วงต้นซีซั่นเบนไวท์โดนวิจารณ์แบบจัดเต็มบ้างก็ว่าฟอร์มการเล่นไม่น่าจะคุ้มค่าตัวบ้างก็ว่าไอ้เหวอแดกมีช็อตผิดพลาดให้เห็นหนักถึงขั้นแฟนบอลหลายๆคนมีการแซวกันว่าหรือนี่จะเป็นร่างทรงของมุสตาฟี่พร้อมเคยถูกโหวตให้เป็นการซื้อขายที่แย่สุดของผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะมาแล้วด้วยหรือตอนที่อารอนแรมเดลย้ายมาใหม่ๆนะครับผมก็ถูกตราหน้าว่าโดนหลอกขายเนื่องจากเป็นนักเตะตกชั้นจะมีดีกรีอะไรมาสู้แต่ทว่าคำวิจารณ์เหล่านั้นนะครับเกิดขึ้นในตอนที่เขายังไม่ได้พิสูจน์อะไรเห็นเลยแต่แล้วนะครับผมจากสโมสรที่เสีย9ประตูจากการลงเล่น3นัดแรกค่อยๆพิสูจน์ให้เห็นว่าอาร์เซนอลกำลังมาถูกทางนักเตะที่ซื้อเข้ามาด้วยเงินมหาศาลกำลังพิสูจน์ว่าพวกเขาเข้ามายกระดับทีมให้กับทีมของมิเกลอาร์เตต้าอย่างแท้จริงเพราะว่าในบรรดา top 7 นั้นอาร์เซนอลโดนยิงไปแค่31ลูกในลีกเป็นรองแค่แมนซิตี้ลิเวอร์พูลและเชลซีเท่านั้นซึ่งเบนไวท์นะครับพอจับคู่กับมากันเยสกลายเป็นคู่ที่แข็งแกร่งผิดพลาดยากก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญของไอ้ปืนใหญ่เรียบร้อยหากตัดคำถามที่ว่าคุ้มค่าตัว50ล้านปอนด์หรือไม่ออกไปก่อนเราก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของเบนไวท์ผ่านครับเพราะว่า8เดือนผ่านไปไม่ค่อยมีใครออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับการสัญญาเบนไวท์อีกต่อไปแล้วส่วนแรมสเดลนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับเขาเบียดเลโน่เป็นตัวสำรองพร้อมโชว์ช่ำชองป้องกันลูกมหัศจรรย์ในแบบเกมแล้วเกมเล่าค่าตัว30ล้านไม่มีใครพูดถึงมันอีกต่อไปแล้วเพราะวันนี้คือนายทวารที่เข้ามายกระดับทีมอย่างแท้จริงโทมิยาสุเป็นคนที่แฟนบอลอาร์เซนอลส่ายหัวพร้อมกับอุทานว่านี่เป็นใครแต่ที่นี่นะครับผมก็ทำให้เห็นแล้วว่าดาวเตะสายเลือดญี่ปุ่นสามารถแจ้งเกิดบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นแบ็คขวาที่แข็งแกร่งและเกมรับเหนียวแน่นได้เกมล่าสุดที่บุกไปเฉือนวิลล่า 1-0 คุณจะเห็นเลยว่าครึ่งหลังไอ้ปืนใหญ่โดนบุกหนักมากโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมหากเป็นเมื่อก่อนพอโดนกดดันหนักนะครับปืนใหญ่มักจะเสียประตูแต่จะเห็นเลยว่าระเบียบเกมรับตอนนี้ทุกคนดีมากช่วยกันหมดนับเป็นการเล่นที่พัฒนาขึ้นและเห็นได้ชัดจริงๆส่วนเกมเยือนนะครับผมตอนนี้เอาแค่พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้เกมเยือนของอาร์เซนอลนับเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้พวกเขาไม่ได้กลับไปยืนอยู่ตำแหน่ง top 4แบบที่ต้องการเพราะนอกจากจะไม่ชนะทีม top five แล้วเกมเยือนยังเป็นตัวฉุดรั้งเอาไว้อีกแล้วรอบ8นัดแรกไอ้ปืนใหญ่ออกไปเยือนสังเวียนคู่แข่งในเกมลีกนะครับพวกเขาเก็บชัยมาได้2 นั่นคือการบุกไปเยือนเบิร์นสลีย์และชนะเลสเตอร์ แต่ที่เหลือเสมอแค่1นัดโดยแพ้ไป 5 เกมไล่มาตั้งแต่แมนซิตี้ลิเวอร์พูลแมนยูเอเวอร์ตันหรือแม้กระทั่งเบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่ที่ทำเอาตอนนั้นมิเกลอาร์เตต้าเก้าอี้ร้อนมีทั้งสาวกเดอะกันเนอร์เหล่าตำนานหลายๆคนออกมาเรียกร้องให้พิต้ายอมสละเก้าอี้ลาออกไปเสียเถิดแต่อย่างไรก็ตามครับการเก็บได้7คะแนนจาก8เกมเยือนแรกตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแล้วเพราะว่า5เกมเยือนหลังสุดอาร์เซนอลไล่ตบทุกทีมชนะ5นัดรวดแบบที่เก็บคลีนชีทได้มากมายถึง3นัดเป็นครั้งแรกในรอบ7ปีซึ่งมันก็ต่อยอดมาจากเกมรับที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีไงล่ะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้คนที่ได้รับเครดิตเต็มๆไปกับคนคนนี้แหละครับผมมิเกลอาร์เตต้าและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ